สวัสดีวันที่ 29 กันยายนกันด้วยครับผม วันนี้เป็นวันที่ 50 ของ Vlog แล้วเนาะ มาได้ครึ่งร้อยแล้วนะ แต่ว่าฝึกงานของบิงจะจบวันที่ 20 เดือนหน้าครับ 20 ตุลา น่าจะจบประมาณ 70 วันมั้ง maybe นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวไปลุยคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นเนาะ แล้วก็ถ้าตัดคลิปสั้นเสร็จก็เดี๋ยวไปลุยคลิปยาวต่อเลยนะครับ ไปที่บอลดีกว่า Let's go wow สวัสดี อ้าว
ลงเหลง
เหงาจังทำไมเหงาจัง
พี่ไมค์กับพี่เปอร์ลาวันนี้
เอาลาคู่เลยเหรอไม่เซอร์ไพรส์จัง อันนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเหรออ้าวแล้วแปลว่าสองคนนั้นไม่ได้ไปกินกับน้องโชคเลยสิ
วันนี้เหรอ วันนี้ไม่ได้กินแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มันเลี้ยงพร้อมกับอันนั้นไปแล้ววันศุกร์ที่แล้วอ่ะ
แล้วหมูกระทะกูล่ะน้องโชคหมูกระทะพี่เลยน้องโชค คือพี่จะกลับไปรับไปทำงานมาทำงานเลยเหรอ
ต่อที่อะไรไปแล้วหมดถ้าไม่ผ่านก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งมานั่ง
วันนี้เป็นข้าวหมูก่อนอี
เครื่องนี้ก่อน
พี่ก๊อฟไงพี่ก๊อฟฝึก
ทก่อน
ฉัน
ตัดต่อมานี่
แล้วไงไม่ใช่ฉันฝึก
พี่ก๊อฟ
PM มานะตอนฝึกงานเธอไม่รู้อะไรซะแล้ว
เฮ้ยแต่พี่เคยบอกว่ามีทักษะตัดต่อเนี่ย
ฮะกูก็เคยแต่มันลืมไปหมดแล้วไม่ได้ทำ
อ่ะเนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวรื้อฟื้นเลย
ลืมฟื้นลืมฟื้น
เดี๋ยวรื้อฟื้นเลย
ไม่มีใครสอนเลย
เดี๋ยวเปิดดูยูแบบใน
วันนี้พี่คิวเข้านี่
TikTok ได้เลยเปิด TikTok ได้เลย
ไอ้คิวเขาก็ให้แม่งมาทำไอ้เหี้ย
ทำตามใน TikTok ได้เลยค่ะน้อง
ใครสอนจริงวะน่าจะตบปากจริงเลย
หัวใจ
เออใครจะติดเล่นแบบนี้วะ
เออใครจะไปติดเล่นล่ะ
เออใครจะ
ใครจะไปติดเล่น
ติดถ่าย Vlog นั่นแหละ
ก็เป็นเรื่องนั้นน่ะ
จริงวันนี้เกือบจะลาละ
จริงอะทำไมอะพี่ก็จะลา
แล้วตอน จะลาตอน11 โมงกว่าเพราะว่าอะไรอะมิเปอร์กับไมไลน์บอกไงว่ามิเปอร์กับไมลานะหนูก็เลยนอนคิดอยู่ว่า
ลาดี
เฮ้ย
ลาดีไหม
แต่ว่ามิวเปอร์กับไมลาพี่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะน้อง
เอ้ย
น้องจะแบบว่า 11:59 พี่ก๊อฟหนูลาค่ะไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยกูโกรธด้วย
หนูนอนคิดอยู่ไง
โกรธนะน้อง
หนูไม่ใช่นอนคิดเลยนะหนู
พี่งอนอ่ะ
นอนคิดอยู่ว่าจะบอกว่าลาอะไรดีนะ แต่คิดไม่ออกก็เลยโอเคมา
เฮ้ยตรงๆไปเลยนะเดี๋ยวนี้ เรามีอะไรเราพูดตรงๆเลยนะ
เนี่ยพี่ก๊อฟมันยังไม่มีใครกินสักทีเนี่ย
เดี๋ยวพี่มันเปิดยัง
ยัง
มันไม่กินอ่ะกิน
โอ้ยปูดแล้วมั้งอ่ะ
เออแล้วแช่ตู้อ่ะ
แล้วมันไม่ได้ใช่ใน
ทำไมไม่เอาไปแช่ตู้อ่ะน้อง
เอ้ยรสสีแดงไม่อร่อยไหมอ่ะ
เออไม่อร่อย
พี่ก๊อฟลองชิมดูว่ามันบูดหรือยัง
ไปลุยงานต่อดีกว่าครับ
แต่ร้อนขนาดนี้ก็น่าจะหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใส่เทคเรียบร้อยครับผมไปใส่ sound กับ BGM กันนะ ตัดคลิป short เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปลุยคลิปยาวลงมากรอกน้ำนะ ทำไมไปกู เพิ่งไงพอร์ตส่งงานเสร็จกำลังกลับ ถึงห้องแล้วครับผม วันนี้ไม่ได้ตัดคลิปยาวต่อนะ คือมันมีอะไรไอคลิปเกมอะที่เคยตัดไปก่อนหน้านี้ก็คือ มันต้องลงวันพุธนี้ก็เลยเอาคลิปเกมก่อน คลิปยาวก็เลยพักยาวเลยครับ เพราะคลิปยาวลงสัปดาห์หน้าวันที่ 10 เนาะสรุปวันนี้ก็คือได้คลิปสั้น final แล้ว แล้วก็ เพิ่มเติมคลิปเกมไปนะครับ แล้วก็ Export ส่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีแก้อะไรเพิ่มไหมเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าไม่มีแก้คลิปสั้น ไม่มีแก้คลิปเกมก็อาจจะลุยคลิปยาวต่อ มีเท่านี้ฮะ ไปกินข้าวกันดีกว่าวันนี้กินหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะเสียงดังหน่อยนะ หมูกระทะหมูกระทะนะหมูกระทะนะ
อยากออก Vlog อยากออก Vlog
อยู่กับพี่เทน แล้วก็พี่เอ ไปติดตาม vlog พี่เอด้วยนะ แต่ vlog พี่เอคือยังไม่ได้ตัด คืออัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดยังไม่ลง ก็รอดูนะ รอดู